ณที่หมู่บ้านในถิ่นชนบทแห่งหนึ่ง เมื่อประมาณ 40-50 ปีที่แล้ว ทิดสงจัดการอาหารมื้อเย็นเสร็จสิ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆเหมือนอย่างเช่นทุกวันช่วงหน้าฝนนั้นเป็นหน้าทำนาของชาวบ้านที่อยู่ตามชนบทหลังจากเสร็จสิ้น การไถหว่านปักดำแล้ว กิจกรรมยามว่างของชาวบ้านก็คือ ออกหาปลาหากบเขียดเพื่อมาเป็นอาหารตามประสา พอตกค่ำก็จัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้อยู่เป็นประจำ เดินตรงลี่ไปที่เรือนของเพื่อนรักซึ่งก็คือทิดแก้วพูดคุยสนทนากันอยู่ครู่หนึ่งเมื่อได้เวลาก็เดินไปรับไอ้แดงเด็กรุ่นน้องที่มักจะตามไปไหนมาไหนด้วยเป็นประจำไม่เคยขาด ทั้งสามคนได้เดินมุ่งหน้าเข้าไปที่กลางทุ่งนา ท้ายหมู่บ้านซึ่งมันเป็นนาของทิดแก้วที่ไปกันอยู่เป็นประจำ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้หนองน้ำและลำคลองหากินได้สะดวกมากกว่าทุกๆที่ ในทุกค่ำคืนนั้นทิดสงได้ทิ้งเมียรักก็คือสร้อยให้อยู่ลำพังที่เรือน กว่าทั้งสามจะพากันกลับก็ดึกมากโขทุกๆคืนแต่สำหรับคืนนี้มันมีอะไรแปลกๆไม่เหมือนเดิม ท้องฟ้าที่มืดดำทะมึนชวนให้ขนลุกยังไงพี่กลบอกไม่ถูกทั้งเบ็ดทั้งลอบดักปลาและสารพัดเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินกลับไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอาเพศอะไรขึ้นแต่ทั้งสามก็เฝ้ารออยู่ด้วยความอดทน วนเวียนเดินดูเดินยามกันอยู่จนหลังเที่ยงคืนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรจริงๆจึงได้พากันกลับเข้าหมู่บ้านด้วยอาการหัวเสียแถมว่าคืนนี้ยังรู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยจะดีไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเดินเข้าไปถึงเขตหมู่บ้านต่างก็แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางบ้านใครบ้านมันทิดสงก็เดินตรงลี่ไปที่เรือนของตนเองที่ยังมองเห็นแสงตะเกียงลิบหลีลิบหลีอยู่คงคิดว่าเมียนั้นยังไม่ได้นอนหรืออาจจะนอนไม่หลับเฝ้ารอตนกลับมารีบเดินตรงดิ่งขึ้นเรือนไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรพอเปิดประตูเรือนอ้าออกทิดสงก็ต้องตกใจสุดขีดกับสภาพของนางสร้อยเมียรักที่เห็นแหกปากล่ำร้องดังลั่นไปหมดเหมือนดังคนเสียสติจนชาวบ้านชาวช่องได้ยินเข้าต่างก็พากันตกใจลุกขึ้นจากที่นอนตะโกนร้องถามกันโวกเวกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าช่วงเวลานั้นมันดึกมากแล้วพอได้ยินว่าเป็นเสียงของทิดสงชาวบ้านต่างก็กรูกันมาที่เรือนเต็มไปหมดรวมทั้งทิดแก้วและไอ้แดงที่เพิ่งจะแยกออกจากกันไปเมื่อไม่นานเมื่อพากันขึ้นมาบนเรือนของทิดสงต่างก็พากันหดหู่และตกใจกับสภาพที่เห็นที่ทิดสงนั่งกอดร่างของเมียรักโดยสภาพที่เหมือนหมดอาลัยตายอยากร้องไห้ฟูมฟายร่ำร้องอยู่แบบนั้นทำให้ต่างก็พูดอะไรกันไม่ออกสภาพของนางสร้อยนั้นเนื้อหนังฉีกขาดคล้ายกับว่าถูกอะไรกัดกินจนแทบจะจำไม่ได้ที่ใบหน้าก็หายไปแถบหนึ่งคล้ายกับว่าจะเหมือนโดนกรงเล็บอะไรสักอย่างฉีกกระชากออกไป สภาพของนางสร้อยที่ชาวบ้านเห็นต่างก็พากันหวาดกลัวตกใจมันสร้างความอกสั่นขวัญผวาให้กับคนที่พบเห็นเป็นอย่างมากผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ลงความเห็นกันว่ามันน่าจะเป็นการกระทำของเสือที่บุกขึ้นมาฆ่าและกัดกินร่างของนางสร้อยแต่เสือนั่นมันมาจากไหนกันล่ะแม้ว่าหมู่บ้านจะอยู่ติดกับผืนป่าก็จริงแต่มันก็ไม่มีเสือหรือว่าสัตว์ใหญ่หากินให้เห็นมานานมากแล้วจะใช่เสือหรือไม่นั้นก็ไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันได้แต่มีชาวบ้านอีกคนก็คือน้าผ่องที่เป็นน้าของไอ้แดงแกเกิดความรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างมองหน้าผู้ใหญ่บ้านที่มาดูเหตุการณ์ด้วยทั้งที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่กลับทำสีหน้าเรียบเฉยกับการตายของลูกบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความคิดความเห็นใดๆให้กับลูกบ้านเลยแม้แต่น้อยทำให้น้าผ่องเกิดอาการสงสัยขึ้นมาผ่านไป 2-3 วันหลังจากที่ช่วยกันจัดแจงงานศพของนางสร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้เป็นผัวอย่างทิดสงที่เพิ่งจะอยู่กินกันไม่ถึงปีก็มีอาการเศร้าโศกอยู่ไม่หายก็มีแต่ชาวบ้านทิดแก้วและไก่แดงที่คอยอยู่เคียงข้างปลอบโยนให้กำลังใจและพูดคุยพอให้คลายเศร้าโศกลงไปได้บ้างพอผ่านพ้นจากงานศพชาวบ้านก็เริ่มมาหารือกันเรื่องที่จะจัดการกับเสือตัวนั้นหรือมันอาจจะไม่ใช่เสือก็ช่างหากไม่คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างก็คงจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกแน่จะทำให้การเป็นอยู่และทำมาหากินลำบากมากขึ้นไปอีกช่วงเวลานั้นก็สั่งห้ามชาวบ้านว่าห้ามไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเด็ดขาดส่วนชาวบ้านคนอื่นๆที่มีอาวุธปืนผาหน้าไม้ไปไหนมาไหนก็ขอให้พกเอาติดตัวกันไปบ้าง ทิดสงเองก็เริ่มคลายความกังวลโศกเศร้าลงไปได้บ้าง และกลายมาเป็นความเครียดแค้นแทนเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้แล้วก็คงจะต้องออกตามล่าเสือเพื่อแก้แค้นให้กับเมียให้จงได้รู้ว่าน้าผ่องแกเมื่อสมัยที่ยังหนุ่มแน่นเคยเป็นทหารพรานมาก่อนเคยใช้ชีวิตอยู่ในป่าที่มีสัตว์ร้ายอยู่มากมายมาแล้วและช่วงสมัยที่ป่าท้ายหมู่บ้านยังรกครึ้มกลายเป็นป่าดงดิบอยู่แกก็ยังเคยเข้าป่าไปล่าสัตว์มาแล้วด้วย พูดคุยปรึกษากันอยู่ได้พักใหญ่ๆน้าผ่องก็เพียงแค่สั่งไว้ว่าไอ้แดงทิดแก้วและทิดสงห้ามทำอะไรอย่างเด็ดขาดเพราะว่าแกเกิดการสงสัยอะไรขึ้นมาบางอย่าง แต่ว่าตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ต้องรอดูให้แน่ใจมากกว่านี้ทั้งสามคนก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมต้องดูให้แน่ใจด้วย แต่เมื่อน้าผ่องบอกมาอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าจะถามว่าอะไรเป็นอะไรเพียงแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวให้กับตัวเองให้มากขึ้นเท่านั้นปล่อยไปก่อนให้น้าผ่องแกจัดการว่าจะทำยังไงต่อผ่านไปหลายวันหลังจากที่เมียตาย ก็ได้มีชาวบ้านกลายเป็นเหยื่อขึ้นมาอีกรายเป็นศพที่สองซึ่งก็คือชาวบ้านกลุ่มที่เดินออกลาดตระเวนดูความปลอดภัยรอบๆหมู่บ้านนั่นเองหลังจากที่แยกทำธุระส่วนตัวข้างทางเมื่อช่วงกลางดึกก่อนที่จะกลายเป็นศพสภาพศพก็ไม่ต่างอะไรกับนางสร้อยเมียทิดสงเลยแม้แต่น้อยแถมดวงตายังเบิกโพลงคล้ายกับว่าตกใจสุดขีดร่างถูกลากหายออกไปจากจุดที่หายตัวไปเข้าไปกัดกินอยู่ในแนวป่าท้ายหมู่บ้านเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาเป็นศพที่สองแล้วแต่กลับไร้เงาผู้ใหญ่บ้านซึ่งคือผู้ใหญ่คำพาไม่ได้มาดูลูกบ้านเลยแม้แต่น้อยทั้งที่แต่ไหนแต่ไรมาผู้ใหญ่คำพาจะเป็นผู้ที่ดูแลชาวบ้านมาเป็นอย่างดี และเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจกับทุกคนจนเป็นที่ไว้วางใจของชาวบ้านจนได้เป็นผู้ใหญ่มานานหลายปีและแกก็ได้ทำหน้าที่สมกับที่ชาวบ้านไว้วางใจมาตลอดแต่เมื่อเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในหมู่บ้านครั้งนี้ผู้ใหญ่กำพากลับไม่เห็นตัวไม่โผล่มาปรากฏตัวให้ชาวบ้านได้เห็นหรือช่วยเหลืออะไรแต่ช่วงระหว่างที่เกิดเรื่องมีความเศร้าโศกเสียใจชาวบ้านก็เลยไม่มีใครระแวงสงสัยอะไรหรือว่าผิดสังเกตแต่สำหรับน้าผ่องแล้วแกเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆ และเห็นผู้ใหญ่คำพาชอบฝากลูกหลานที่ไปตลาดซื้อเครื่องในวัวมาให้อยู่บ่อยๆ ช่วงหลังๆก็ทำตัวหลบๆซ่อนๆแอบกินของสดๆคาวๆอยู่บ่อยครั้งโดยที่ไม่ต้องปิ้งต้องย่างหรือทำเป็นอาหารให้สุกซะก่อนผิดวิสัยตั้งแต่ไหนแต่ไรของผู้ใหญ่คำพาซึ่งไม่เคยเป็นคนแบบนั้นเมื่อรู้สึกว่ามีความแน่ใจแล้วก็เลยบอกให้แดงไปตามทิดสงกับทิดแก้วมาพบที่เรือนของตน เมื่อทั้งสองคนมาถึงน้าผ่องก็ได้เล่าเรื่องราวที่แกสงสัยให้กับทั้งสองได้ฟังว่าเมื่อครั้งที่แกอยู่ในสมัยหนุ่มๆแกกับผู้ใหญ่กำพานั้นเป็นเพื่อนรักกันมาก ไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดไม่เคยห่างกายกันแต่ด้วยความที่ยากจนทั้งคู่ก็เลยไปสมัครเป็นทหารพรานรับจ้างรบอยู่ทางฝั่งเขมรเมื่อชีวิตต้องไปเสี่ยงภัยอันตรายก็เลยอยากจะได้ของดีติดตัวกันไปบ้างซึ่งก็ได้พากันไปหาอาจารย์เฒ่าซึ่งเคยได้ยินชื่อเสียงที่อยู่หมู่บ้านริมชายแดนห่างจากที่นี่ไปชั่วข้ามคืนเท่านั้นผู้ที่สนใจในศาสตร์ด้านนี้ต่างก็รู้จักอาจารย์เฒ่าเป็นอย่างดีสุดยอดของดีของอาจารย์เฒ่านั่นก็คือน้ำมันพลายเสือสมิงซึ่งได้มาจากซากเสือสมิงที่อาจารย์เฒ่าได้ฆ่ามันตายไปกับมือทำการสะกดและปลุกเสกวิญญาณร้ายของมันเอาไว้เมื่อของสิ่งนี้ไปอยู่กับผู้ใดมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมจะสามารถป้องกันภัยอันตรายอยู่ยงคงกระพันก็ได้สำหรับคนที่สามารถจะปฏิบัติตามกฎข้อห้ามต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่หากว่าควบคุมมันเอาไว้ไม่ได้หรือปฏิบัติตามกฎอะไรไม่ได้เลยมันก็จะกลายเป็นเดรัจฉานวิชาย้อนกลับมาเข้าตัวกลายเป็นโทษอย่างมหันต์เมื่อวิญญาณร้ายของมันสิงสู่ย้อนกลับมาเข้าตัวของผู้ที่ครอบครองแล้ว มันก็จะต้องกินต้องเสพไม่ต่างกับสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าจนต้องเลี้ยงมันด้วยเลือดสดๆไม่ว่าจะจากร่างกายของผู้ที่เป็นเจ้าของครอบครองมันเองหรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแต่หากว่าเมื่อใดที่มันได้กินเนื้อมนุษย์ขึ้นมามันก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นและมันก็จะทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นเสือสมิงไปในที่สุดส่วนตัวของน้าผ่องได้ยินด้านความดุร้ายน่ากลัวข้อปฏิบัติต่างๆก็ไม่ขอรับเอาน้ำมันพรายสมิงเด็ดขาด แต่ผู้ใหญ่คำพากลับไม่ได้สนใจรับปากรับคำจากอาจารย์เฒ่าว่าจะดูแลรักษามันเอาไว้ด้วยข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็เลยรับเอาน้ำมันเสือสมิงนั่นมาไว้กับตัวในคราวที่พากันอยู่ในสนามรบทั้งสองนั้นเจอระเบิดเข้าอย่างจัง จนขาของน้าผ่องขาดและกลายเป็นคนพิการมาจนถึงปัจจุบันแต่ผู้ใหญ่คำพากลับไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยฤทธิ์ของน้ำมันพรายเสือสมิงทำให้คงกระพันชาตรีแต่ของดีที่น้าผ่องติดตัวก็คือแคล้วคลาดรอดตายมาได้ก็เท่านั้นตอนนี้เสือสมิงที่ว่านั้นมันได้กินเนื้อมนุษย์เข้าไปแล้วนั่นหมายความว่าผู้ใหญ่คำพาที่ถือกฎข้อห้ามปฏิบัติมานานหลายสิบปีแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมันเอาไว้ได้อีกต่อไปแกไม่ใช่ผู้ใหญ่คำพาคนเดิมอย่างที่ชาวบ้านรู้จักกันอีกต่อไปแล้วก็เลยพากันถามไถ่ว่าจะจัดการกับเสือสมิงนั้นได้ยังไงก็ในเมื่อรู้ทั้งรู้ว่ามันคงกระพันชาตรี ทำอะไรมันไม่ได้ส่วนตัวของน้าผ่องเองแกก็ไม่รู้วิธีที่จะกำจัดเสือสมิงนั่นมีทางเดียวก็คือต้องย้อนไปถามอาจารย์เฒ่าผู้ที่เป็นเจ้าของเดิมของมันเพราะว่ามันจะกลายเป็นเสือสมิงเฉพาะกลางคืนเท่านั้นส่วนกลางวันก็จะเป็นคนปกติเหมือนกับคนทั่วๆไปเพียงแค่เก็บตัวเงียบไม่ออกไปสุงสิงกับใครก็เท่านั้นเองที่ให้ไอ้แดงไปตามทิศสงกับทิศแก้วมาก็ด้วยเรื่องที่พรุ่งนี้แกจะออกเดินทางไปหาอาจารย์เฒ่าให้พากันระมัดระวังตัวในยามที่แกไม่อยู่ถ้าผู้ใหญ่คำพาชวนไปไหนมาไหนห้ามไปอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้มีใครสงสัยก็ห้ามบอกกับชาวบ้านคนอื่นๆด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นน้าผ่องก็รีบเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อความปลอดภัยเพราะกลัวว่าจะค่ำมืดกลางทางซะก่อนด้วยความที่ขาของแกพิการไปข้างหนึ่งทำให้การเดินทางนั้นล่าช้าลงไปมากจนบ่ายแก่ๆระหว่างที่อยู่กลางป่าลึกจู่ๆแกก็ได้ยินเสียงพูดของใครคนใดคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาหันกลับไปก็เห็นร่างของผู้ใหญ่คำพาเดินตรงเข้ามาหาทางด้านข้าง ดวงตานั้นจ้องขวางเขม็งขายจะกินเลือดกินเนื้อน้าผ่องเสียให้ได้ดูท่าว่าผู้ใหญ่คำพาคงจะรู้ว่าน้าผ่องคิดจะทำอะไร ยิ่งเดินเข้ามาใกล้น้าผ่องก็ยิ่งรีบเดินถอยห่างออกมาแม้ว่าในมือจะมีปืนติดตัวมาด้วยเมื่อเห็นว่าจวนตัวก็เลยสับกระสุนใส่เข้าไปหนึ่งนัดแต่มันไม่สามารถที่จะทำอะไร ผู้ใหญ่คำพาได้จู่ๆดวงตาที่จ้องเขม็งก็แดงฉานไม่ต่างกับสัตว์ร้ายทั้งที่ยังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่แท้ๆมันพุ่งกระโจนเข้าใส่น้าผ่องทั้งมีดอาคมที่พกและปืนกระเด็นหลุดออกไปจากล่างถูกกรงเล็บของมันตะปบจนหงายหลังผึ่งล้มลงไปที่พื้นมือก็ไขว่คว้าหาอาวุธไม่ว่าไม้หรือกอหญ้าติดมือขึ้นมาด้วย ใช้ยันล่างของผู้ใหญ่คำพาที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อหญ้ากอที่กำอยู่แตะล่างของเสือสมิงผู้ใหญ่คำพา จู่ๆมันก็แหกปากร้องลั่นคำรามเหมือนกับเสือดังลั่นไปทั่วป่า ผละออกจากร่างของน้าผ่องถอยกลูดห่างออกไป น้าผ่องรีบตั้งหลักกระเสือกกระสนคว้าเอามีดเอาปืนที่หล่นอยู่ใกล้ๆกับตัววิ่งขากระเพกวิ่งไปข้างหน้าหนีสุดชีวิตเพื่อที่จะเอาตัวรอดเมื่อเห็นว่าผู้ใหญ่คำพาไม่ได้ตามมาแล้วจึงได้หยุดพักด้วยความเหนื่อยล้าจนในที่สุดก็เดินทางมาถึงบ้านของอาจารย์เฒ่าจนได้แต่เมียแกกลับบอกว่าอาจารย์เฒ่าได้ป่วยตายไปเกือบ3 ปีที่แล้ว แกถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้นอยู่ตรงนั้นด้วยความผิดหวังเมื่อเมียของอาจารย์เฒ่ารู้เหตุการณ์ต่างๆที่น้าผ่องเล่าให้ฟังแกก็บอกว่าวิชาอาคมต่างๆที่อาจารย์เฒ่านั้นมีได้ถ่ายทอดไว้ให้กับลูกชายทั้งหมดแล้ว แต่ลูกชายไปช่วยแม่ยายเก็บข้าวโพดอยู่ที่ท้ายไร่โน่น เดี๋ยวจะให้หลานชายไปตามมาให้ก็เลยทำให้น้าผ่องมีความหวังกลับคืนมาอีกครั้งพักค้างคืนอยู่ที่บ้านของอาจารย์เฒ่าหนึ่งคืนน้าผ่องกับทิดรองลูกชายของอาจารย์เฒ่าก็รีบพากันออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ช่วงระหว่างที่เดินทางอยู่กลางป่าทิดรองก็ได้บอกถึงวิธีที่พ่อได้สั่งเอาไว้ว่ามีของบางอย่างที่สามารถจะล้างอาคมและฆ่าเสือสมิงนั้นได้ก็คือผักเสี้ยนผีที่ขึ้นอยู่มากมายตามผืนป่าก็เลยทำให้น้าผ่องนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่แกถูกมันโจมตีจนล้มหงายหลังผึ่งลงไปแกคว้าเอากอหญ้าขึ้นมากอหนึ่งเพราะว่ามือนั้นไขว่คว้าหาอะไรไม่ได้เลยกะว่าจะกันคมเขี้ยวของมันแต่กลับทำให้มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและผละออกจากล่างถอยห่างออกไปถึงได้นึกขึ้นมาได้ว่านั่นมันคือผักเสี้ยนผีนั่นเองระหว่างที่เดินทางกลับก็ได้เก็บเอาผักเสี้ยนผีใส่ย่ามกลับมาด้วยมาถึงที่หมู่บ้านก็เกือบจะค่ำก็เลยสั่งให้ไอ้แดงไปตามทิดสงกับทิดแก้วมาพบเมื่อมากันจนครบแล้วก็รีบเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่คำพาทันทีเพราะหากมืดค่ำมันจะกลายเป็นเสือสมิงไปซะก่อน ทำให้ยากลำบากที่จะจัดการกับมันช่วงยังเป็นกลางวันอยู่นั้นผู้ใหญ่คำพาจะหมกตัวอยู่แต่กับในบ้านไม่ยอมออกไปไหน พอไปถึงก็พากันเปิดประตูโคมเข้าไป จู่ๆผู้ใหญ่คำพาก็ทำท่าร้องคำรามโหกหากดังลั่น ดูจากอาการของผู้ใหญ่คำพาแล้วช่วงเวลานั้นมันไม่ต่างกับเสือลำบากคงจะมีอาการบาดเจ็บมาจากผักเสี้ยนผีเมื่อครั้งก่อนที่เจอกับน้าผ่องจ้องมองน้าผ่องด้วยดวงตาแดงฉานด้วยความแค้นก่อนที่จะลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่แต่ด้วยฤทธิ์ของผักเสี้ยนผีที่แกกำเอาไว้อยู่ในมือทำให้ผู้ใหญ่คำพาแหกปากร้องลั่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยการวางแผนกันมาแล้วทิดแก้วกับทิดสงที่มีพละกำลังของวัยหนุ่มมากกว่าก็พุ่งกระโจนจับตัวผู้ใหญ่คำพากันเป็นพันละวัน แต่ด้วยเรี่ยวแรงฤทธิ์ของเสือสมิงก็ทำให้แทบจะหมดเรี่ยวแรงกันทั้งคู่น้าผ่องกับทิดรองก็แยกกันหาน้ำมันพลายเสือสมิงที่อยู่ในเรือนของผู้ใหญ่คำพากันวุ่นวายไปหมดเมื่อน้าผ่องเจอก่อนก็รวบใส่ผ้าห่มวิ่งลงไปจากเรือนของผู้ใหญ่คำพารีบจุดไฟเผาไม่รอช้าพอไฟลุกพลึบขึ้นมามันก็ไหม้ไปถึงกระปุกไม้ที่บรรจุใส่น้ำมันเสือสมิงเอาไว้พร้อมกับเสียงพร่ำบ่นอาคมสะกดเสือสมิงดังออกมาจากปากของทิดรองที่ตามเข้าไปใกล้ๆกองไฟก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปด้วยจนผู้ใหญ่คำพามีอาการร้องลั่นคำรามอย่างโหยหวนดิ้นพล่านไม่ต่างกับว่าถูกไฟเผาผลาญที่ร่างของตนชาวบ้านที่ได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมต่างก็พากันวิ่งมาดูที่บ้านของผู้ใหญ่คำพา สุดท้ายก็มาพบกับร่างของทั้งสี่ นั่งหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ที่หน้าเรือนของผู้ใหญ่คำพานั่นเอง พร้อมกับร่างไร้ลมหายใจของผู้ใหญ่ ที่ทำเอาชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันช็อกแทบจะไม่เชื่อสายตาเพราะว่าดวงตาของผู้ใหญ่ที่เบิกค้างเติงอยู่ยังแดงฉานเขี้ยวงงโค้งออกมาจากปากตามใบหน้าและร่างกายนั้นหลายพ้อยไม่ต่างกันกับเสือแถมอุ้งมืออุ้งเท้าก็ยังเป็นอุ้งมือของเสือแม้ว่าจะเผาน้ำมันพรายเสือสมิงนั่นไปแล้วแต่ว่ามันซึมซับเข้าไปถึงเลือดเนื้อของผู้ใหญ่คำพาแล้วถึงทำให้กลายเป็นแบบนั้นทิดรองจึงสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันหามเอาศพของผู้ใหญ่คำพา รีบไปเผาเสียให้สิ้นจะได้ไม่ไปสิงสู่กับใครได้อีกพร้อมกับให้พระในวัดช่วยกันสวดส่งวิญญาณตามพิธีให้อย่างเสร็จสรรพหลังจากเรื่องราวทุกอย่างได้จบสิ้นลงแล้ว ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา ไม่มีเรื่องราวร้ายๆแบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย ทิดรองก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นเป็นอย่างมาก ไปมาหาสู่กันไม่เคยขาดกลายเป็นที่นับถือของชาวบ้านในสมัยนั้นที่ใครๆต่างก็รู้จักไปทั่ว